ครับ
เวลาคุณแพทขึ้นเนี่ยขึ้นรอบเดียวหรือสองรอบ
รอบตามนี้รอบตาม
อยู่ที่ว่า
รอบวงนี่เออ
นี้รอบนี้รอบวงนี้เคยได้ยินคำพูดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่มีหวังไปต่างประเทศ
อืม
อืม
กันดีกว่าพี่แพทช่วยตอบคำถามนี้หน่อย
อืม
มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบคือเวลาที่ตลาดราคาถูกใช่ไหมคนขาย stop loss cut loss กันมันก็เป็นช่วงที่คนหมดหวัง
อืม สาบแช่งสาบส่งนะอ่าใช่ไหม
<laughs> พอมันลงไปสุดเนี่ยคนขายขายหมดมันก็จะเป็นการขึ้นของรอบใหม่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
อืม ก็ยังคืออยู่ที่รอบอยู่ที่วัฏจักรถูกไหม
ใช่เหมือนอเมริกาปีนี้มันดีเพราะปีที่แล้วมันแย่ปีแล้วอเมริกาเนี่ยหุ้นเทคโนโลยีอะไรที่แบบลงมหาศาล
ถูกต้อง
ทำให้ปีนี้อเมริกาโดดเด่น
อื
อ่า
อ่า
มแต่ละประเทศเนี่ยรอบไซเคิลแตกต่างกันเพราะงั้นเรารู้ทั้งสองตลาดสามตลาดสี่ตลาดยิ่งทำให้เราหาโอกาสในแต่ละรอบแตกต่างกันไปกระจายความเสี่ยง
ใช่ อ่ะอย่างวันนี้โครงการ Stock Master สิบสองเนี่ยเราจะโฟกัสต่างประเทศด้วยมันทำให้เราเอาเอารอบเข้ามาสัมพันธ์กัน
ครับ ถูกต้อง
ปกติถ้าเราดูที่เดียวเนี่ยไอ้ช่วงแย่เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ตอนนี้เราแย่อ่ะที่นู่นดีพอสุดท้ายพอที่นู่นมันดีมากเราต้องโยกกลับมามาซื้อในจุดเริ่มต้นของหุ้นไทย
อืม ไม่ได้ พูดถึงรอบคุณแพท
อ๋อ
ครับ
เวลาคุณแพทขึ้นเนี่ยขึ้นรอบเดียวหรือสองรอบ
รอบตามนี้รอบตาม
อยู่ที่ว่า
รอบวงนี่เอ้ย
นี้รอบนี้รอบวงนี้
แล้วเทรดแล้วเบิ้ลเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
โอ
เออหมุนร้อบ
กำไรรอบเอ้ยเอาอีกรอบนึง
อ่ะใครอยากรู้ว่าคุณแพทลงกี่รอบไปเจอกันในโครงการ The Stock Master สิบสอง
มันใช่เหรอวะน้ำลายเต็มเลยวะ